สวัสดีครับลัคนากรกฎนะครับ วันนี้กินบ๊วยนะครับลัคนากรกฎสิบสามไอ้สิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ เข้ามาที่โหลนะครับผมยอดวิวตกต่ำมากนะครับ ช่วยกันดูนิดนึงเนาะชาวกรกฎนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ไม่น่านะ <laughs> นะครับชาวกรกฎเนาะจะเป็นยังไงบ้างนะครับสิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบเจ็ดกรกฎาคมสาเหตุที่ทำให้ยอดวิวตกคืออะไรครับแพ้มังกรได้ไงแพ้ใครไม่แพ้แพ้มังกรเนาะ มังกรนี่เขาจองบวยนะอ่านะครับ มาดูงวดนี้ขอให้มัน <laughs> ขึ้นอันดับหน่อยนะอ่าคนลัคนากรกฎนะครับในช่วงเดือนนี้ มีดาวย้ายอยู่ทั้งหมดสามช่วงด้วยกันนะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับย้ายนิดๆหน่อยๆนะครับพอแบบว่าเออให้ทำนายดวงได้ที่แท้ที่ทำไมช่วงเวลานี้คนกรกฎ <laughs> ยอดวิวน้อยสงสัยดาวอันนี้มันตกอยู่ในเรื่องของวินาศนั่นเองนะครับดาวอาทิตย์ของคุณเป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบเป็นราชโชคเป็นเรื่องของโชคชะตาเรื่องของโชคดีอะไรเงี้ยเนาะเรื่องของความโชคดีโชคลาภหรือเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเป็นเรื่องของการที่แบบว่ารักบ้านรักเมืองเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนาะช่างคิดช่างฝันนะความเจริญก้าวหน้าใน ดวงชะตาตกวินาศหมด <laughs> นะเสียหายนะครับเสียหายเพราะว่าดาวอาทิตย์ดันมีตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคสิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบเจ็ดกรกฎาคมแต่ตกเสียนะครับตีความอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นด้านดีเลยนะดีสุดโต่งเลยนะคือว่าโอ้ยได้เรื่องของการงานมาจากแดนไกลได้ตำแหน่งสัมพงสัมภาษณ์แล้วได้งานมาจากแดนไกลนะครับแต่จะมีใครสักกี่คนที่จะได้ตามนั้นเนาะเราก็ต้องเลยบอกว่าอ่ะดาวอาทิตย์คุณต้องตกวินาศก็คือความเสียหายมีดาวพฤหัสอยู่ด้วยผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนคุณอีกใช่ไหมครับดาวพุธอ่ะเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาดาวพุธก็เสียหายการเจรจาการค้าขายการทำสัญญาข้อตกลงมีปัญหานะครับแต่ตอนนี้ดาวพุธย้ายนี่ใช่ไหมครับเราอยู่ในช่วงนี้วันที่ยี่สิบแปดอยู่ในเฟสที่สองเพราะนั้นดาวพุธเองของคุณอยู่ตามลัคนาเลยเพราะฉะนั้นพูดมากพูดเยอะพูดอะไรเก่าๆพูดวนเวียนเนาะเพราะว่าเป็นยี่สิบสามมิถุนายนจนถึงประมาณสิบเก้ากรกฎาคมดาวพุธเป็นดาวพุธมนมนทับลัคนาก็คุยเรื่องเก่าๆเดี๋ยวก็พูดเรื่องเก่าๆเดี๋ยวก็เอาเรื่องเก่าๆเข้ามาพูดเดี๋ยวก็เริ่มวนๆพูดไปพูดมาก็วนอยู่อีกที่นึงละเอออะไรประมาณประมาณที่พูดแบบเนี้ยอืม เนาะอะไรวนๆเกี่ยวกับการที่พูดอยู่ณขณะเนี้ยอืม อะไรประมาณเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นสี่สี่เก้าอาจจะบอกว่าพูดไม่รู้เรื่องอ่าเนาะแต่เก้าทับตัวลัคนาคนลัคนาราศี กรกฎอยู่เขาบอกต้องใส่เสื้อสีขาวๆนะใส่เสื้อสีอ่อนๆนะช่วงเวลานี้แบบเขามาเรียกทำบุญมามองหาบุญใครไหมตอนกลางคืนแบบนอนแล้วแบบว่ามีผีอำอะไรแบบเนี้ยเออมีแม้คนลัคนากรกฎเนี่ยยกมือขึ้นอ๋อโอเค <laughs> เนาะตอนกลางคืนเนาะนอนนอนอยู่เนี่ยคนลัคนากรกฎแบบผีอำหรือแบบว่าวันไหนที่คุณไปทำบุญเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องมี อะไรเข้ามาขอแบ่งส่วนบุญส่วนกุศลของคุณอ่ะนะถือว่า มีไหม คนกรกฎต้องรู้ต้องมีเซนส์เพราะว่าเกตทับลัคนาอยู่นะครับในช่วงเวลานี้ต้องมีนะครับต้องมีต้องมาต้องเห็นเห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ต้องรู้สึกได้ว่าเออเหมียนค่ะเหมียนใครมาขอส่วนบุญคุณอ่ะเวลาที่คุณไปทำบุญเนาะเพราะเกตทับลัคนากรกฎอยู่แล้วช่วงเวลานี้ก็ทำบุญได้เลยนะครับตั้งแต่ยี่สิบสามพฤษภาคมจนถึงประมาณสิบเก้ากรกฎาคมเนาะมีเกณฑ์ต้องไปทำบุญเมื่อคุณทำบุญเสร็จเนี่ยคุณรู้สึกอิ่มเอมใจ แล้วสักพักต่อมาในคืนนั้นนะครับคุณจะรู้สึกว่าเออ อะไรประมาณนั้นแหละนะครับ นะก็ถือว่าโอเคเราก็ทำแล้วก็มีคนมาเออขอก็ถือว่ามัน เจริญภาวนาก็แล้วกันนะดาวพุธตกอยู่ในเรือนของลัคนาด้วยในช่วงเวลานี้ที่ดาวพุธย้ายยี่สิบสามมิถุนายนจนถึงประมาณสิบเก้ากรกฎาคมแต่เป็นเรื่องเก่าเราก็เลยคิดเรื่องเก่าๆพูดเรื่องเก่าๆคิดขึ้นมาเองทำขึ้นมาเองทำซ้ำอะไรประมาณนี้แล้วไปต่อในช่วงที่สามนั่นคือดาวศุกร์ย้ายจากศุกร์ที่อยู่ในเรือนของกรรมะการกระทำการกระทำแบบสุขปะทำเพื่อให้เขารวยกลายเป็นสุขเกษตรบดีลาภะเพราะฉะนั้นถือว่าตอนนี้ไม่ต้องทำให้เขารวยละทำให้ตัวเองรวยทำให้ตัวเองมีเงินนะครับทำยังไงหรือไม่ทำล่ะเออนะครับเพราะมีมันจะอยู่อยู่ตรงนี้เหมือนกันหกเองแปลว่าเรื่องของการวางแผนความคิดใช่ไหมเรื่องของลาภผลมีลาภในเรื่องของความรักมีลาภในเรื่องของการเงินย้ายเข้ามาเจอมันจะอยู่แปลว่าลาภเก่าแปลว่า แอล จี บี ที แปลว่าเอ่อเงินตกเบิกแปลว่าคอมมิชชั่นอ่ะได้หมดนะครับเพราะสุขสุขเดียว สุขของเขาเองเนี่ยใครมาส่งของบอกว่า สุขของเขาเองเนี่ยครับก็คือสุขที่เป็นสุขเกษตรบดีคือใหม่ๆการเงินดีๆแต่สุขที่มาเจอกับมันจะอยู่ก็คือสุขเก่าความรักเก่าๆหรือคอมมิชชั่นเงินตกเบิกนะครับเข้ามาแล้วเป็นไงมันก็โยกเข้าไปหาเจ็ดในสุภะแปลว่าได้มาก็ดีใจที่เสียออกไปเนาะได้เงินมาก้อนใหญ่ๆสุขเกษตรบดี แต่ก็เอาเงินไปซื้อบางสิ่งบางอย่างเนาะอืมนะเพราะนั้นถามว่ามีเกณฑ์เงินเข้าไหมมีนะครับแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นสุขเสริฐเช่นเงินเดือนเข้าคอมมิชชั่นเข้าแต่ต้องไปจ่ายค่าบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า ค้างมานานแล้วศุกร์เสาร์อยู่สุภะประมาณนี้หรือเอาไปให้แม่เอาไปให้ผู้หญิงได้ไหมอืมเอาไปให้ผู้หญิงก็ได้นะแต่ให้ถูกนิดนิดหน่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าราหูคุณอยู่ในเรือนของมรณะความมัวเมาความลุ่มหลงทำให้เกิดความมรณะขึ้นได้แล้วมรณะตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้ก็อยู่แถวนี้นั่นแหละใช่ป่ะมรณะก็อยู่ที่วินาศนะเพราะฉะนั้นราหูเป็นมรณะความมัวเมาความลุ่มหลงทำให้เกิดความมรณะขึ้นใช่ไหมครับแล้วมาทำให้เกิดความวินาศใน เรื่องต่างๆเรื่องของ อืมคดีความเพราะว่าห้าแปดคือคดีความแปดมรณะห้าก็วินาศก็เกี่ยวกับเรื่องของคดีความได้เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการมัวเมาความลุ่มหลงหรือการหลงไปช่วยใครแล้ว เฮ้ยหลงไปช่วยหลงไปเชื่อแล้วทำให้เกิดคดีความเจอมิจฉาชีพหลอกอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับแปดอยู่ในเรื่องของมรณะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็เกี่ยวกับอะไรต่อมลูกหมากเนาะต่อมลูกหมากว่าเพศว่าสืบพันธุ์อย่างที่บอกผู้หญิงที่เกิดมาลัคนาไหนก็ตามมีดาวราหูตกอยู่ในเรือนของมรณะแปลว่าคนนี้เนี่ยประจำเดือนอาจจะมาผิดปกติมีความผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของเพศและสืบพันธุ์เนาะเอาดูง่ายๆเลยประจำเดือนจะผิดปกติประมาณนี้นะครับราหูตกอยู่ในเรือนของมรณะก็ต้องไปออกแรงเพื่อสังคมนะครับช่วยเหลือแล้วก็ เออไปเย้ยวๆกันที่อนุสาวรีย์ชัยได้ไหมอะออกแรงเพื่อสังคมอ่าถ้าคิดว่าได้ก็ไปเนาะถ้าคิดว่าทำดีก็ไปอะไรประมาณนี้ราหูเองตกอยู่ในเรือนของมรณะอย่างที่บอกเนาะโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อมดลูกรังไข่หรือต่อมลูกหมากของผู้ชายนะครับก็ไปดูแลนิดหนึ่งปีครึ่งราหูตกอยู่ในเรือนของ มรณะแล้ววิ่งเข้าวินาศแล้วก็วิ่งเข้าลาภะแสดงว่าโอ้โหช่วงนี้ฉันอาจจะไม่ค่อยแบบว่าฟีลแบบประมาณว่าอืมไม่ถูกหวยอ่ะอืมเนาะเพราะราหูเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคการเสี่ยงโชค มาอยู่ในเรือนของวินาศเสร็จแล้วมาอยู่ในเรือนของลาภะลาผลแปลว่าเสี่ยงโชคไม่ได้เลยนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ดาวเสาร์ตกอยู่ในเรือนของสุภะเราเหน็ดเหนื่อยเราโอเคเพราะว่าความเหน็ดเหนื่อยทับเราแน่นอนในช่วงเวลานี้นะครับผู้หญิงมีอายุทับเราแน่นอนยี่สิบสามสิงหานะยาวๆไปเลยเสาร์ตกสุภะความหวาดระแวงความรอบคอบในสิ่งที่เราทำก็เป็นสิ่งที่เราตระหนักรู้อยู่ถูกไหมเพราะสุภะย้ายทับลัคนานวังก็คือการตระหนักรู้ในสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลตอนนี้ลาภผลส่งผลมาที่กัมมะอ่ะลาภใหญ่ๆจากการกระทำของเราหรือลาภใหญ่ หรือ อะไรอะลาภไม่มี <laughs> ได้นะมฤตยูแปลว่าไม่มีก็ได้ถูกป่ะมฤตยูแปลว่ายิ่งใหญ่หรือไม่มีก็ได้แต่ผมจะแปลความว่ามีนะครับแปลความว่ามีเพราะฉะนั้นมีมีมาจากไหนมาจากเรื่องการงานลาภใหญ่มาจากเรื่องการงานนั่นเองนะครับพฤหัสอย่างที่บอกคือตกวินาศวินาศที่ไหนบ้างครับเออวินาศที่อลินะครับตอนนี้ อยู่ใน ปัตตานีละวินาศในปัตตานีแปลว่าผู้ใหญ่ที่เราชอบอาจจะไม่มาช่วยเหลือเราหรือการคบหาผู้ใหญ่อาจจะสร้างปัญหาขึ้นได้นะครับแล้วก็ไปต่อที่วินาศที่ไหนครับวินาศที่ มรณะเนาะอืมพฤหัสวินาศที่มรณะต้องระวังสุขภาพของตัวเองและสุขภาพของพ่อนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า ดาวของคนลัคนา กรกฎเนี่ยปีนี้เสียหายเยอะนะครับเพราะว่าดาวใหญ่ของเขาเนี่ยห้าตกเสียดาวแปดนั้นตกเสียนะครับไอ้น้ำจิ้มมันคือพวกที่เข้ามาเช่นตอนนี้ดาวอาทิตย์มาตกเสียด้วยนะครับแล้วก็ดาวพุธย้ายออกไปในช่วงที่สองถือว่าดีขึ้นนะครับทับลัคนาเรามีเรื่องของการพูดการเจรจาดีขึ้นและในภาคที่สามนะครับผมเราบอกว่าดาวศุกร์ย้ายใช่ไหมดาวศุกร์ย้ายย้ายเข้าที่ลาภะ ลาภผลอืมเราต้องได้แน่นอนนะครับเราต้องได้แน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นถือว่า อืมกรกฎ มันก็ดีในดาวเล็กอะเนาะแต่ดาวใหญ่คือห้ากับแปดมันกลุ่มอยู่มันก็เลยแบบ อาจจะได้มาในสิ่งที่พูดไปอะนะแต่ว่าโอกาสที่จะไม่ได้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือของผลกรกฎนะอืมไพ่ใบแรกเราเลยบอกว่า The Death เลยครับ <laughs> อาทิตย์ตกวินาศเดททันทีก็เปลี่ยนแปลงหาวิกฤตให้เป็นโอกาสเราต้อง สร้างเราต้องทำวิกฤตให้เป็นโอกาสไม่ใช่คนบางคนสร้างวิกฤตให้เป็นหายนะนะครับ สร้างวิกฤตให้เป็นหายนะไม่ใช่ทางออกนะครับเนี่ยเราอาจจะคิดมากคิดเยอะเนาะเป็นแบบเก้าเก้าดาบนะครับดาวพุธย้ายเข้าของเก่าๆนะครับคิดมากคิดเยอะแต่สุดท้ายแล้วเป็นหกคทาครับมันก็คือสำเร็จมีชัยชนะนะครับหรือเราจะอาจจะเปลี่ยนแปลงเราอาจจะบอกว่าถ้าเราทำนายธรรมดาเราบอกว่าเนี่ยโอ้ยดวงไม่ดีเลยดาวที่ตกเสียคิดมากคิดเยอะนะครับแล้วก็คิดว่าเออสุดท้ายแล้วฉันก็ชนะมันได้นะครับครับอีกอย่างหนึ่งเราตอบว่าดาวที่บอก The Death ก็แปลว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงทำสิ่งใหม่ๆแต่ทำสิ่งใหม่ๆฉันไม่รู้จะคิดอะไรทำยังไงดีฉันรู้สึกว่ามันทำแล้วมันก็ไม่ไหวนะครับแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังได้หกคาถาก็คือสามารถที่จะดำเนินกลยุทธ์ของคุณไปได้ด้วยดีครับผมนี่คือลัคนากรกฎลัคนาสุดท้ายกดรีวิวดูกันเยอะๆนะจะได้ขึ้นลำดับกับเขาดีสวัสดีครับ